Yes กันโดน guys สวัสดีครับ ผม Yoshi Hikaru เกรซนะครับ ตอนนี้คุณกำลังชม Yoshi Tv นะครับ โอเคเราจะมาเล่น game เฮียอะไรไม่รู้แล้วครับ คือเป็น game ที่สุดยอดมากเลยครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ชึ่ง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 ไงชึ่งไงชึ่งชึ่งทุย ซึ่งผมแรมไม่ค่อยถึงนะฮะก็การ์ดจออาจจะเน่าแล้วฮะ ผมต้องปรับ low นะฮะ แล้วก็ อะไรกราฟิกก็แค่ normal อย่างเดียวนะฮะ ที่เหลือปรับ low หมดเลยฮะ โอเคฮะ เราจะมาเริ่มใน game กันเลย โอเค เปลี่ยนมุมมอง แม่งไร้สาระ เย้ ซึ่ง game นี้ก็ Open World มาก ๆ เลย โอ้เป็น game ที่สุดยอดมากจริง ๆ เลย ไม่อยากจะรีวิว game อะไรอีกแล้ว โอ้ป้า ป้า ขอขัดได้ไหมป้าโอ้มันคืออะไร กด E กด E สิ โอ้ขัด หวยงวดนี้ออกอะไร
Things look quiet enough here.
ว่าเอาของเราเอาของได้ไหมครับ
Come on, there's
เอ้ยมันต้องซื้อ item ไอ้เชี่ยกูไม่ซื้อ กูไม่ซื้อ กูไม่ซื้อ ดี ขอบคุณ เอ้ยผักกาด
Uncle
เอ้ยขโมยขโมยมันต้องขโมยขโมย ซึ่ง game นี้เราสามารถเก็บของชาวบ้านหรือของอะไรได้นะฮะ เราสามารถแงะประตูชาวบ้านได้เลยนะ ครับ
You want me from
ขโมยของชาวบ้านก็ได้ครับ
Bo?
ดาบของแพงๆอย่างนี้ก็สามารถขโมยได้แล้วครับ
Happened to you?
คือ game นี้แม่ง Open World จริงๆ คือแม่งสนุกกว่า GTA อีกอะ GTA แม่งกากอะจริงๆ โอ้โห
I'm fine, but we should go inside to talk.
ไหนรู้ไหมมังกรมันบุก ในเมือง
What's going on? And who's this?
ก็แทมนะเว้ยเฮ้ยก็ใช่ในเมืองก็แทมมาวะ
He's a friend. Saved my life, in fact.
น้ำลายก่อน ให้ อะไร
Come on, I'll explain everything, but we can go inside.
เอาแล้วกดหมอบนะครับ กดหมอบเฮียกูกด C ทำไมวะ กด C มันคือเดิน
Okay,
อัตโนมัตินะครับ
come inside.
C ดิ C โอเค
Sigrid will get you something to eat.
ขอบคุณ
And you can tell me all.
เดินไปสิ นี่ครับ ถ้าเรากดนั่งฮะ เราจะเห็นเป็นรูปตานะ นั่นก็คือ มันกำลังส่องเราอยู่ฮะ ถ้าเราให้ไอ้รูปตาเนี่ยมันปิดไป เราจะสามารถขโมยของได้ตามสบายเลยนะฮะ ดูนะฮะ ดูนะฮะ ดู กูบอกให้ดูไง นี่นะฮะ ขโมยเลยครับ
Dragons now, is it?
มันไม่เห็นนะครับ อุ้ยเมื่อกี้เกือบไปแล้วฮะ
If you keep on like this, everyone in town will kill.
มันไม่ เห็นนะครับ โอเค โอเค มันไม่เห็นแล้วจิกอันแน่แน่แน่ไม่ได้แอมกูหรอกอันแน่โถกูไว
It was a dragon. It'll kill us all, and then you'll believe me.
ดูสิ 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 จะเก็บของแล้วจะเก็บเหล็กเนี่ย โอ้ย ตึ๊บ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 เฮ้ไม่ได้แอมกูหรอก นี่นี่ อะไรครับ อะไรครับ ไม่มีอะไรครับ ผมแค่ดูของเฉยๆครับ อุ้ยอุ้ยของแพงๆแล้วเลย เอาเก็บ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 ไม่รู้นะครับ เขาไม่รู้นะครับเขาไม่รู้อิโนอิเนะนะครับว่าเราจิกขโมยของแล้วครับ โอเค เราลืมตา เอ้ยไวไปไกล
You just find that lying around.
เอ้ย
Out of my way, stranger. Got any ale or mead?
This is study. โอเค thank you ให้ซื้อใช่ไหมครับ หรือให้เอา เอาเชี่ย ไปขอชาวบ้านกินอีกกู
Till next
เอาเฮ้ย guys เอาเฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไอ้เหี้ยร้อน เอ้ยเอ้ยไปไหนไอ้เหี้ยตัวอะไรไอ้เหี้ยอู้อุ้ยเหี้ยเหี้ยหมา สัตว์ทำกูเหวอนั่นเห่าใส่กูอีก The skinny dog guys what the fuck you what the dog what the fuck นายรู้ไหมนาย
I heard Luke and Young the other day about a thief breaking into the store.
<laughs> แล้ว ครับ
Look at me, honest.
เอ้ยนายฉันว่านายหล่อนะเอาไป <laughs> ว่าแกคนมันสนุกจริงๆโอเคครับอุ้ยไปไหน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 แล้วก็เก็บของนะฮะ แฮะเปิดประตู อู้
Well, one of us has to do something.
มีของกินเพียบเลยเฮ้ยน่าจิกน่าจิก
I said no. No adventures, no theatrics, no thief chasing.
เอ้ยแกฉันมาซื้อ ของอ่ะ
Well, what are you going to do then, huh? Let's hear it.
โอ้ยไง
We are done talking about this.
นี่เธอโอ้โห หน้าแก่มากเลยฮะซึ่งใครที่การ์ดจอไม่ถึงนะฮะก็อาจจะปรับฟิกหน้าตัวละครอาจจะหน้าแก่ฮะหน้าแก่กันทุกคนเลยฮะดูครับโอ้แก่เนี่ยผู้หญิงยังแก่แล้วโอ้โห น่ารักอ่ะซ้ำได้ปะซ้ำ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 ด้วยคน
Maybe you could talk some sense into my pig.
ซ้ำซ้ำ
Don't take this the wrong way,
ซ้ำได้ไหมซ้ำ ไม่ได้ฮะซ้ำไม่ได้
but you look a little sickly.
โอเคเราเป็นคนโหดป่าเถื่อนนะ เฮ้ยมีอะไรกินไหมมึงเสิร์ฟทำไมกูกินนี่แล้วกูเครียดรู้ไหมกูเจอ
I know I but Riverwood Trader is still open.
มังกรมึงรู้เปล่า
Feel free to shop.
เออ พูดกับกูดีๆได้ไหมฮะรู้ไหมกูพูดกับมึงดีๆเนี่ยมึงรู้ไหมมังกรเนี่ยแม่งโอ้โหแม่งบินมาจากสวรรค์เลยเว้ย
Riverwood Trader is everything you need in
พอกูบอกเดินไป ทางสว่างแม่งมาทางมืดเลยไอ้เชี่ยมึงเข้าใจกูไหมฮะมึงเข้าใจสิ่งที่กูพูดไหมฮะเฮ้อเฮ้อเฮ้อมังกรนะแม่มังกรนะมังกรนะแม่งตัวเบล
store.
Strapping young man.
เลอเลยเหี้ยมังกรนะมึงรู้จักเปล่า
A stranger. You're not from around here.
เจ้าไม่รู้จักมังกรสินะเจ้าจงอยู่ในไหนี่ซะ
That makes two of us.
No เฮ้เขี่ยทำของเขาตก
I came here from the Imperial Province to work with my brother, Lucan.
เออ
It got bad back in Cyrodiil. The war with the Thalmor ruined
อ่า
everything. Maybe you could talk some sense into my pig-headed brother.
เอออีดีจะได้แล้วจะได้แล้วคุมหัวมันคุมหัวมันคุมหัวมันสิคุมคุมคุมมันสิคุมคุมคุมไม่คุมล่ะ คุมคุมสิคุมไม่
I came to Skyrim looking for a better life.
คุมอ่ะไอ้คุมเลยไอ้ไอ้คุมไอ้ไอ้คุมคุมสิคุม
What another one.
ไอ
I just want to find a good husband and start a family of my own.
้ เหี้ย เหี้ยคุมไม่ได้คุมดิคุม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 โอเคจงอยู่ในไหนี่ เหี้ยฮะสะใจ มีอีกไหมอู้อู้อู้โอเคโอเคกด E ค้างนะครับกด E ค้างแล้วในการยกของนะครับโอเคโอเคโอเคฉันจะขโมยของเจ้า ไอ้เชี่ย เออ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 อู้อู้ เออเออเออเฮียไอ้เฮียไอ้เฮียเฮียของร่วงเฮ้ยไม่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 ฉันจะขโมยของมันเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ เจ๋งมาก
My sister Camilla or I will be happy to help.
ฉันจะขโมยของของ แกไอ้อา ไอ้เฮียเฮีย เฮีย เอาเฮีย รู้ไหมของของเจ้ามันมีราคาข้าขอขโมยได้ไหม โอ้เราต้องค่อยๆยกฮะเออเจ้า no fucking shit
Treasure is everything you need.
no ไอ้เหี้ยท้องนรกเอ้ยสับละ
Maybe you're looking for something
no พูดกับกูได้ด้วย
particular.
นั่น อย่าเออนั่นแหละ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 ใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยเพื่อนเพื่อนดีมากเพื่อนเพื่อนอย่างนั้นแหละเออเออเอออย่างนั้นแหละเออคุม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 หัวคุมหัวซีคุมซีไม่คุมมา เออเอออย่างนั้นแหละโอ้ mission complete โอเคขโมยของมาได้เลยฮะขโมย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 ฮะขโมยขโมยโอ้โหขโมยขโมยหมดขโมยหมดมันไม่รู้นะมันไม่รู้มันไม่รู้ครับมันไม่รู้ขโมยให้หมดเลยฮะขโมยขโมยมีอะไรขโมยให้หมดขโมยให้หมดขโมยให้หมด อะไรมีอะไรไหมโอ้ยขโมยขโมยขโมยลูกธนูดาบขโมยโอ้ยเฮีย game นี้แม่งโอ้โหเอาให้หมดฮะเอาให้หมดเอาให้หมดโอ้โหชีสเชิ้ต เอาให้หมดเอาให้หมดไม่หมดกูไม่กลับเอาเว้ยเอาผักกาดไอ้เหี้ยเออกูเดินอัตโนมัติไม่ไม่ไม่กูจะนั่งเดี๋ยว มีของอีกไหมมีของอีกไหมมีอีกไหมอู้เหล้าดองอู้ว้าวโอเคเดี๋ยว guys วันนี้ของกินเพียบเลยว้าวว้าว มันยังไม่รู้นะครับ ตอนคุมหัว ไม่สะใจว่าแกล้งคนโอเคแกล้งคนขโมยของเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตนะครับโอเคครับ มีอะไรอีกไหม โอ้ของ
You're as good as dead.
เออมันรู้แล้วว่าเราขโมยของแย่แล้ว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  มาฟังกับกูมามา ไอ้สำคัญไอ้เลวไอ้บัสมไอ้สารเลวไอ้ควายเฮ้ย นี่ นางแก้วยิงก็มังกรดราก้อนพ่นไฟ เอื้อกูตายเอื้อ Mission fail guys โอ้พระเจ้า นี่ฉันอยู่ที่ไหน
Well, one of us has to do something.
I said no. No adventures, no theatrics, no thief chasing.
Well, what are you going to do then, huh?
เราจะขโมยของ แบบหน้าด้านนะฮะ
Let's hear it. Hey, that isn't yours.
Oh, <clears throat> a customer. Sorry you had to hear that.
ผมรู้ว่าคุณไม่ว่าอะไรครับ
Get your thieving hands off that! You won't get
เขาไม่
Hey, that isn't yours.
away with that!
ขโมยของต่อหน้าไม่เป็นไรนะฮะ
Here we go!
มันเหี่ยวไม่โก้
Over here.
เชี่ยเชี่ยเล่นลุมเล่นลุมเล่นลุมอย่าเล่นลุมกูดิโถขี้โกงอ่ะโอ้ยกูเปลี่ยนกูก่อนดิสัตว์โถไอ้มึงเก่งเก่งนักเหรอมึงเก่งนักเหรอมึงเจ๋งอ่ะมึงเจ๋งอ่ะมึงเจอขวานกูหน่อยเด้ มึงจะได้รู้ใช่แห่งความเจ็บปวด ไอ้ โอ้โหแม่งสะใจ ไม่เป็นไรเลย ไอ้เจเนี่ย ไอ้เจเนี่ย กูเกลียดมึง มึงต้องมาซ้ำกับกูไม่เดี๋ยวเราต้องกินยา นี่มันอาวุธนี่หว่า food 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 ดอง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 มีอะไรกินกูกินหมดอ่ะตอนเนี้ยอาวุธกูเปลี่ยนเลยเปื่อยอ่ะลบช่างแม่งกูตีอย่างเดียว จงตายซะจงหลับไปไม่หลับใช่ไหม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 อู้หลับไปแล้วแกหลับไป มึงก็ด้วยหลับไปซะ หลับไปซะ หลับไป หลับไปเฮียแม่งไม่หลับ เฮ้ยกูจะตายแล้วno no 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 gas no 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 กินหมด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 ตอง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 อุ้ยอุ้ย จะรู้สึกความเจ็บปวดแล้วเจอพลังมังกรพ่นไฟ โอเคฮะแล้วก็ขโมยของจากแฟนมานะฮะ ดูซิมีอะไรบ้าง เอาแม่งหมด <gasps> โอ้ my god โอ้โห ว้าว guys นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ no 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 กูไม่รู้เรื่องกูไม่รู้เรื่อง นี่ครับมังกรนะครับนี่ไม่ใช่มังกรตัวที่เราเจอในตอนแรกนะครับใช่ป่าวะหน้าเหมือนกันไม่เป็นญาติกันป่าวะ ไม่ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้ทำผมไม่ได้คิดจะขโมยเสื้อผ้าของเขานะครับไม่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 เก็บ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 วิ่งวิ่งสู้ฟ้าเนยสู้ฟ้าเนย run guys run ตามมาไหมตามมาไหมโอ้ no ตามมาด้วยตามมาด้วยแล้วก็สู้กับมันสิครับไป นี่นี่ มังกรพ่นไฟ Dragon X Fire จะรู้สึกว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไง เอื้อ เอื้อกูตาย
The last of them.
Run guys run guys run guys run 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 guys run มีใครตามมานะ guys run เราต้องวิ่งหนีให้ไกลที่สุดนะครับวิ่งให้ไกลวิ่งให้ไกล เดี๋ยวสิมีคน ตามมาไหม รู้สึกว่าไม่มีนะครับ เอ้ยมี no no ผมไม่ได้คิดจะข่มขืนผู้หญิงไม่ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องมึงไม่รู้กูไม่รู้เรื่อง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 นะกูไม่รู้เรื่องมึงเข้าใจกูมึงเดินไปไหนเนี่ยมึง มาเคลียร์กูก่อนชื่อเดินไปไหนจอไปไหนเถอะเว้ย ป้าหลามึงอะป้าหลาป้าหลา ป้าหลามังกร Elder พ่นไฟ โอ้โหสเปด ไอ้เชี่ย เชี่ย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  no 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 กิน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  เออ มังกรพ่นไฟ อู้โอ้โหเป็นฉากที่โอ้เฮ้ยเราฆ่าคน เราฆ่าคน เราฆ่าคน อีก่อนเลยกูคี อ่ะที่แงะอ่ะแหวนอ่ะสร้อยอ่ะ เสื้อผ้าไม่เอาขวาน โอ้ดะไม่เอากะโหลกกะลาโอเคเราได้ของแล้วก็ move นะครับ ซึ่งเป็น game ที่เฮี้ยมากฮะ บอกตามตรงไอ้เฮี้ยเฮี้ย แต่ game นี้เขาดีฮะเขาดีฮะคือแค่ภาคแรกก็ดังแล้วอะฮะก็ถือว่าโหสุดยอดแห่งอลังปวกนะฮะไปกิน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 ไอ้นี่อะไร ดีมาก thank you ฮ่าฮ่า ทีนี้กูมันคือสารเลวคนหนึ่งแล้ว เข้ามา ชาวบ้านก็ไม่รู้เฮียหาอะไรเลยนะ แล้วก็เก็บอาวุธไป ทำนาเฉยนะฮะ โอเคแล้วก็จบการรีวิว game เฮียอะไรไม่รู้อ่ะกูเก็บขายได้เอาเก็บขายได้ด้วยฮะ โอเคบ๊ายบาย